มาครับ นาคอสมีหัวร้อนอะจังหวะนี้ บอกเลย นาคอสมีร้อนแน่ เฮ้ยมัฟมันเกิดแล้วอะ เอาไอ้สัตว์ <laughs> ดึงไม่เดิน เนี่ยเพื่อนเราเข้า ไม่ได้แล้ววะถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ละไม่ได้ละ ตายได้นะตายได้นะ ตายได้นะ ไม่ได้วะเอาเล็กมา ตีไปเพื่อนตีไป ได้เพื่อนได้ดึงมาได้ เอายังไงวะเนี่ย ถอยก่อนได้นะเพื่อน ไม่น่าได้วะ ได้ปะวะไม่น่าได้วะ ได้เลย เฮ้ยได้แล้ว สวยสวย โอเค รอดึงนะ รอได้นะเพื่อนรอได้นะ รอได้นะเพื่อนนาคอสมานาคอสมา ได้นะไม่ได้หรอ มันเล่นเป็น เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ยเพื่อนได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ยโอ้โหไม่ตายเฉย ได้ได้ได้ เฮ้ยแหลกแหลก เฮ้ยเฮ้ย ตัวไหนมาตัวไหนมา ไม่โดนว่ะ เอาได้ปะเนี่ย เอาได้ปะเนี่ย เฮ้ยคณิต โอ้ เยอะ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 เพื่อนเยอะเยอะ ตัว 4-5 ตัวเลย อันนี้ได้อันนี้ได้เพื่อนเฮ้ยถอยก่อนนะ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วจังหวะไม่อยู่แล้ว กูไปแล้วเพื่อนลาก่อน ลาก่อน เจอกันที่บ่อ สวย ทีมกูโยนจัดจัด โอ้แหลกแหลก แหลกเกิน แหลกเกิน โอ้แหลกเกิน เพื่อนแหลกเกินโอ้ยตายห่า โอ้แหลกแหลกยาวเลยยัดขี้ ดูดีดูเครื่องดีโอ้ชิบหาย โอ้โหแหลกยาวเลยครับ ยาวตายแล้วนะโอ้ยเฮียแหลก เอาดิ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ หลบเก่งกระจัดหลบเก่งกระจัดเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมา ไม่ได้ได้ได้เพื่อน กูดูดแล้วเฮ้ย มันแหลกอ่ะเพื่อน แหลกกระจัดเลย เฮ้ยได้ ดึงให้ ดึงให้เอ้ยสวยสวยเดี๋ยวมา ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  ยังไงยังไงครับยังไง กูตายแน่เลยเหี้ยกูตายเพื่อน เฮ้ยต้องออกล้างเมื่อกี้นี้ ต้องออกล้างนะครับ มันมีดาซี่ต้องออกล้าง มันอาจจะแหลกๆหน่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องสเปคผมมันไก่นะครับ เฮ้ยตายได้ตายได้ตายได้เพื่อนตายได้ ได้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  เอ้ย เอ้ยไม่ถึง มันไม่ถึงอ่ะ รอ รอหน่อยรอหน่อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้แหลกใช่ไหม จะแหลกๆหน่อยนะครับ เฮ้ยเพื่อนถอยกันเพื่อน เพื่อนถอยเพื่อน แหลกแหลกแหลกเพื่อนแหลกแหลก เฮ้ยปักกิ่งปักกิ่งดีมาปักกิ่งนะ อะไรเพื่อน ดูดให้แล้วกูดูดให้แล้วโอ้เฮียตีมึงไปไหนเนี่ย โอ้ยเพื่อนได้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 เอออย่างนั้นเฮ้ยยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะ มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยมันแหลกมากเลยโอ้โหวิ่งกระป๋องมันยี่เท่ มันแหลกมากเลยนะครับ เครื่องผมมันไม่ดีอ่ะ ก็พอเล่นได้อยู่แต่มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะเวลาอัดหน้าจอนี่ยิ่งแหลกเข้าไปใหญ่เลย ถ้ามันแหลกหน่วงๆอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็พอดูได้อยู่นะ โอ้โหแหลกมากเลย โอ้มันจะดึงโดนใครวะเนี่ยแหลกมากเลย ใครที่อยากเล่นกับผมก็ add ผมมาได้นะ add ผมมาได้นะผมเล่นตลอดเลย โอ้ยโดดโอ้ยเพื่อนโอ้โหอย่างสวยเมื่อกี้อย่างสวยรู้ได้ไงเฮีย นี่มันตะขอติด GPS นี่มันตะขอติด GPS แน่เลยเฮีย มา ไม่มีเพื่อนตามอ่ะน่าจะไม่ได้นะน่าจะ ป้อม ดึงได้ไหมไม่ได้อะ ไม่เห็นตัวด้วย โอ้โหเพื่อนล่างตายโอ้แพ้ปะเนี่ย น่าต้องไปดูล่างนะ เฮ้ยอลิสได้นะ เกือบโดนเจ็ดแค่ นี่มัน200 IQ เฮ้ย เพื่อนถอยถอยถอยล้างให้แล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้วถอยเลยถอยเลย ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ มาเยอะ มันได้อะแต่ไม่มีคนเอาอะ ไม่มีคนตัดเฮ้ย โอ้มันแรงมากเลยอะทุกคน ทุกคนดู มันจะแหลกๆหน่อยนะเกมนี้อาจจะแพ้นะไม่เป็นไรนะผมก็จะลงนะ แพ้ก็จะเอาลงนะไม่เป็นไรนะ มันแหลกไง ถ้าไม่แหลกนี่มันเล่นได้อยู่ อุ้ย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 เพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มี กลางแตกปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอัพ skill ผิดด้วยโอ้ยเลยหายชิบหาย จบแล้วจบแล้ว โอ้โอ้แรงมากเลย โอ้ขอของเขาปะเนี่ย โอ้ชิบหายแหลกมากเลยนะ ทนเล่นนะทนเล่น โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้ มันไม่ช่วยเพื่อนเลยอะตอนนี้ เดินช่วยเพื่อนอะ มันแหลกมันเล่นไม่ได้อะ ดูดิ ดูดิดูดิดูดิถอยไปเลยเพื่อนถอยไปเลย แหลกนะแหลกโอ้แหลกมากเลย อุ้ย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 แหลกมาก <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่มันก็แหลกมากเลยนะเพื่อนได้ได้ได้เพื่อน ได้ได้ได้โอ้ไม่โดนว่ะ ดึงได้ไหม โอ้ยเหี้ย ใช้นั้นทันอ่ะโอ้โห เมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนละล้างล้างล้าง โอ้ไม่ได้ว่ะแพ้นะเนี่ย โอ้โห มีเพื่อนโอ้โหป้อมแตก เหมือนเป็นตัวถ่วงทีมยังไงไม่รู้ โอ้ยแหลกมากเลยนะ แหลกมากเลยนะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ที่ผมไม่ค่อยลงคลิปก็เพราะโทรศัพท์มันไม่ดีนะมันก็เลยไม่ลง น่าจะมาได้ เคลียร์คลิปนะ มันทำอะไรไม่ได้อะ ให้เพื่อนมาว่ะ เพื่อนมาอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ดีมันเยอะ มันเยอะเกิน ผมตาย3แล้วนะ ช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมาได้นะ ไม่โดน โอ้ย โอ้ยโดนได้ไงวะ โอ้4ตัวโอ้ยมีล้างแล้วมีล้างโอ้ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วทุกคนจบแล้ว จบแล้ว มันแหลกไงมันแหลกไง แต่ก็ลงนะครับคลิปนี้ โอ้โหมัน ลงนะครับทุกคนดูความแหลกของมัน โอ้โหแพ้เลยครับ <laughs> เอาเป็นว่ามันแหลกนะครับ ก็ขอโทษละกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เกมมันก็จะหน่วงๆแรงๆหน่อยนะครับก็ขอโทษนะขออภัยมาที่นี่ด้วยเลยนะครับผม เครื่องผมมันไม่ดีไงมันเป็นแบบ ยังใช้โทรศัพท์รุ่น Oppo A3s อยู่นะครับผม ไม่มีตังค์ซื้อนะครับโอเค วันนี้ก็ลากันครับ